สวัสดีค่ะวันนี้คืนที่ 4 ของเรานี่ที่พักห้องพักของเราที่
อยาก คือ
ภูเขาสี่ดรุณีนะครับ อุทยานสี่ดรุณีเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไป ทุกอย่างไฮเทคมากเลย
กูให้มึงสองสามแท่ง
นะครับเนี่ยสมมุตินะ จะเปิดม่านแล้วก็ screen off ตรงนี้ โอ้ screen on นี่ดูสิครับ
เอามึงให้กูให้สามแท่งเลยเหรอ
ทุกอย่างเป็น automatic
ก็ซื้อของมึงมันชิ้นเล็กอะ
เป็นระบบหมดเลย เพิ่งเข้ามาถึงทานข้าวอาหารเย็นเสร็จ
ไอ้คอย
เด็กๆคุณแม่เข้าห้องน้ำ ยังไม่ทำอะไรเลยเรา น่าจะติดลบอยู่นะครับอากาศ ก็มีฮีเตอร์อยู่
โห แข็งจ้า ใช้มือเปล่า
ชอบจังเลย
นี้มือ
ก็จะออก
หยิบแม่งเลย
เหมือนสไตล์ทิเบต คืนนี้ก็จะนอนสบายๆกันนะครับ
ให้ทิ้งนะ ไม่ให้กูดีทิ้งก็ได้สงสาร
ดูซิข้างนอกเป็นยังไง โอ้ข้างนอก
อุ้ยช็อกโกแลต ที่รักนี้ แต่เมื่อนี้คือคำสุดท้ายแล้ว
แม่เข้าห้องน้ำ นี่สไตล์ ว้าว
ค่ะ จะลูกมากเลยนะเดี๋ยวไม้หัก
โลกมากเว้ยเท่
ลูกมาก ไข่
เด็กๆถอดกางเกงไหมลูก ถอดไหมได้ใส่กางเกงนี้นอน เดี๋ยวพ่อจะเตรียม
เดี๋ยวหนูจะถอดอยู่แหละ
กินอาหารกัน โรงแรมสุดยอดครับแต่ขึ้นมาทางขึ้นมานี่ ฮะหรือไม่ใช่หรือโหดหรอก
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
มันจะชันก็ไม่ชัน
คำสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายคือ
แต่ทางดีนะครับใช้รถบัสได้
เลยนะ ถ้าเกิดไม่ใช่จริงๆลองบนโถให้ด้วย
นี่ห้องน้ำดีมากเลย คุณแม่เข้าห้องน้ำอยู่ ว้าว
ไม่ยอม
ชอบนี้จังเลยเนี่ย
ตาม เพื่อความเท่าเทียม
คืนนี้ ใครจะนอนกับพ่อครับยกมือคืนนี้ใครจะนอนกับพ่อ น้องทีโอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอโช โอเคครับ คืนที่ 4ของเราที่จีนนะครับ อุทยาน ภูเขาสีดรุณี ใช่ไหม
อุ้ยเนาะ
โอเคไม่รู้อะไรมีหน้าที่มาอย่างเดียว เวลา แต่ประเทศไทยก็6 โมง 6 โมงเช้าประเทศไทย ที่ จีนนะครับก็ประมาณ7 โมงกว่า ตื่นมาก็เมื่อคืนก็มีปัญหากับเรื่องของออกซิเจนต่ำนะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเติมออกซิเจน วัดดูแล้ว นี่อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป เมื่อคืนอัดเต็มที่ กลางคืน ก็ต้องอัดอีกครับ เด็กๆยังไม่ตื่นกัน เช้าของวันที่ 20 นะครับ นี่เด็กๆยังหลับอยู่เลย นอนแบบไม่ต้องห่มผ้านะครับ เพราะว่าตอนนี้นี่เราปรับไว้ ที่นี่จะมีฮีเตอร์ ทุกอย่างทันสมัยมากครับเนี่ย ฮีเตอร์เราปรับไว้ที่ 24 องศา และตรงนี้ก็จะเป็น เพิ่มออกซิเจนให้นะครับ นี่คุณพ่อเตรียมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยปลุกเด็กๆแล้วนัดกันกินข้าวมัน ออกไปสัก 7:30 น.นะครับ แล้วก็ จะเดินทางเข้าไป อุทยานนะครับ ไปชมสวนต่างๆ ก็ประมาณ 8:30 น.นี่ ถามว่ายังไงชุดเดิม นะครับ ตัวเล็กนี้ก็มี รองจอน สีเหมือนกันสองตัว แล้วก็มีฮีทเทคสีดำข้างใน นะครับ ออกไปข้างนอกก็ใส่กางเกง บุคคลหนาๆกันลมกันแดดนะครับ เสื้อ ก็อยู่ได้นะครับ ในสภาพติดลบ นี่เด็กๆ ดูซิข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ก็ยังมืดอยู่ครับ นี่ม่านก็จะเปิดปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ว้าว นี่ อยู่ตรงหัวเตียง ออกก่อน ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ เสื้อผ้าเราก็สักครู่หนึ่งเราก็จะแพ็ค นะแต่ เราจะใส่ได้เยอะเนื่องจากเรามีที่ ดูดสุญญากาศนะครับ ลดความ แน่นเข้าไปความหนาไปถึง 70% เหมือนกัน นี่เตรียมมา วันนี้ก็จะกลับไปนอนที่เฉิงตู แล้วก็เที่ยวเฉิงตูในพรุ่งนี้ตอนเช้า ถึงบ่ายๆนะครับ ตอนเย็นประมาณ 2 ทุ่มก็จะบินกลับไทย นี่เตรียมของไว้แล้ว นี่เสื้อผ้าเด็กๆ ไปขนอนก่อน ที่นี่มีปัญหาคือพูดมากไม่ได้นะ คืออากาศมันต่ำ เนี่ยอย่างผมเนี่ยเริ่มหอบแล้ว ผมวัดค่าออกซิเจนเนี่ย ปกติคนเราก็ประมาณ 95 เนาะ 95 ถึง 98 101 เต็มๆนะครับ ปกติ บางทีวัดได้ 89 อย่างเงี้ย เพิ่มมีวิธีเพิ่มคือหายใจเข้า เต็มๆปอดสัก4เรากั้นไว้4 วินาที แล้วก็เอาออก8 วินาทีเข้าอย่างเงี้ยทำเป็นเซตๆนะครับ ให้เด็กๆนอนก่อนอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันที่โรงอาหาร เดินไปก่อนเลยเดินไปก่อนพ่อถ่ายคลิป ไม่เอาไม่เอากำลังเดินทางนะครับ เรา ซื้อตั๋วแล้วก็ผ่านละ จะขึ้นไปบนยอดประมาณ 40 นาทีแล้วก็จะลงมา -8 องศาครับ
ฮะ
ไป เดี๋ยวครอบครัวเดียว เอาที่ว่าหันมายิ้มลูก
好的，布达拉宫到了啊！下车的时候注意脚下安全。赶时间的游客朋友去坐前面第一辆车。
ไปเลยไปเลยครับ นี่จุดที่2นะครับ ลงมาจากสุดยอด ก็ดีขึ้นเยอะหนึ่ง เอาดูภาพสวยๆ ลงทุนเลยครับ นอนไปก็ราบกับพื้นไปเลยฮะ ไม่วิวสันไม่พูดแล้ว เดี๋ยวก็พากเอาทีหลัง
朋友左右观察，在安全的情况下快速通过，快速通过，
ไปอะไรพี่โช
靠边行走，谢谢大家配合。尊敬游客朋友们，欢迎来到四姑娘山景区观光旅游，这里是四姑拉措景点，请大家不要翻越护栏，不要在河边游玩，不要将垃圾和石块扔进河里。在过马路时，请游客朋友左右观察，在安全的情况下快速通过，快速通过，并靠边行走。谢谢大家配合。
ต้องการ
尊敬的游客朋友们，欢迎来到四姑娘山景区观光旅游，这里是四姑拉措景点，请大家不要翻越护栏，不要在河边游玩，石块扔进河里。在过马路时，请游客朋友左右观察，在安全的情况下快速通过，快速通过，并靠边行走。谢谢大家配合。游客朋友们，欢迎来到四姑娘山景区观光旅游，这里是四姑拉措景点，请大家不要翻越护栏，不要在河边游玩，不要。
เอาสิ
ทุกคน
โอ้แย่เลย
เย่ไหม ออกซิเจนเพียงพอไหมคะ ว่าไงคะ ตัวเล็กสนุกไหมคะ โอ้สนุกอาสูดกันใหญ่เลยค่ะ ออกซิเจน โอ้ชื่นใจ
不要在河边游玩，不要将垃圾和石块扔进河里。
ทำไมมันมีต้นไม้งอกบนน้ำด้วย
在过马路时，请游客朋友左右观察，在安全的情况下快速通过，快速通。
มื้อเย็น มื้อเย็นใช้ได้นะครับ ตักข้าวให้คุณยายก่อนเธอ โอเค เดี๋ยวเขาจัดเซตก่อน
นิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะ นิดเดียวค่ะ